ถ้าเอาเอาให้นะ ปุ่นเลยไม่เอาปุ่นเลย
เออถ้าเลยหัวนี่ไปอ่ะ
พอดีนะมีไม่เอาอย่างนั้นนะ
เออ เออ
แล้วเขากลับมาเข้าห้องน้ำในพี่เอานะ
อยู่เหี่ยว คุณสามารถเสริมก็ได้
นานแค่ไหน นานแค่ไหนภูเขามีความรักและความไว้ใจแค่ดวง ตะวัน นานแค่ไหนภูเขาจะเป็นเจ้าเขาเจ้าของ แม่น้ำ ภูเขา บอกไม่จริงเลยสักอย่าง ขอเพียงรับฟัง ภูเขาไม่อ้างว้างไม่เปลี่ยวเหงา
โอ้ยเปียหมด
ไม่ท้อ
เป็นเหงาจีดิเปียหมด
ทำอะไรกินกันครับ กู พี่เบ หันไหมเหรอ
Nope.
<laughs>
ตั้งเหมือนลูกมาไทยสามเส้น
ที่ข้าลุกแล้วคือเนี่ยนะหนาว
โอ้น้ำเย็นแต่ละกิโลสุด ข้าวต้มดับไปเลย
ฮะ
ต้มยามเช้าอ่ะ
อร่อยไหม
เออ
เพื่ออย่างครับ
เอาหาน้าเนี่ยหายนี่หนู
เพื่ออย่าง กระหันนี่
นี่อย่างนี้
นั่น ดีกูบอกว่าไกลนะเจ้านี่นะ
อร่อยครับเช้านี้
รักแท้จะอ้างว้างจะเปลี่ยวเหงาจะครอบครองจะเหนี่ยวรั้ง เพื่อสิ่งใด ยินยอมยินดี ปล่อยวางและพลี ยอมยินดีด้วยจิตใจ นานแสนนาน ถึงแม้ว่าเราห่างกันแสนไกล เธอเป็นของใครไม่สำคัญ รักแท้จะอ้างว้างจะเปลี่ยวเหงาจะครอบครองจะเหนี่ยวรั้ง
ครับ บ่ได้หลับ
ผมไม่ได้รับ
เพื่อสิ่งใด
มืดกับห้องมืดกับห้องโอ้ เข้าใจอารมณ์เดียวห้องไอ้ดำ
From the way to the east, my heart says someday soon.